นี่ครับกลับมาที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับอยู่ในบรรยากาศของคู่ที่2ของการถ่ายทอดสดไฟแดงถั่วเขียวเกียรติกำพลไฟน้ำเงินปฏักนิลซินบีมวยไทยครับพิกัดน้ำหนัก123 ปอนด์
เอาละครับออกมาเดินเบียดถึงตัวนะครับต่อยท้องต่อยหน้าเอามาดูนะครับว่าปฏักนิลนี่โดนเข้าไปก็ทำท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันแต่ว่าถั่วเขียวจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับปฏักนิลก็จะชิงเดินแต่ถั่วเขียวนั้นชิงเดินก่อนเบียดเข้าไปดูว่าจะแรงขึ้นมามั่นใจแล้วนะครับยาฉีดนั้นนับแสนบาทเลยนะครับให้กับถั่วเขียว
เราเห็นถั่วเขียวโดนแล้วครับเรายังไม่เห็นปฏักนิลโดนบ้างนะครับ ต้องมาดูว่าเวลาโดนแล้วจะมีโครงเคงหรือเปล่าตัวใหญ่ต่อยลำตัวเข้าไปครับถั่วเขียว หักล้มลงไปครับ ประเภทตุ๊กตาล้มลุกครับล้มแล้วก็ลุกแล้วก็เดี๋ยวเดินต่อโอ้โหศอกว่าต้องป้องกันให้อยู่ด้วยนะครับอ้าวเหวี่ยงไปครับมวยมหาชนมาแข้งขาอ่อนไปอีกแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถั่วเขียวนี่ครับมาตุ๊กตาล้มลุกอ้าวล้วงท้องโอ้โหขึ้นบนขึ้นบน มาซ้ายเกาะไปกันไม่ได้ครับอาจารย์ธงชัยกดแกะแยกอ้าวยก3กลางยกครับตอนนี้กลางเวทีด้วย
โอ้ทีมงานที่มุมนะครับเรียกว่ากระตุ้นถั่วเขียวนะครับให้ขยันหน่อยเวลาต่อยลำตัวนี่ได้ลุ้นเลยนะครับปฏักนิลอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นนะครับถั่วเขียวเวลาฉายก็ฉายเป็นชุดนะครับเอาเลยครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในเล็กกว่าก็จริงนะครับ
มายกเก่งหรือไม่เก่งครับ
ก็พยายามจะเร่งอย่างเต็มที่นะครับทั้งหมัดทั้งเตะขานะครับเดินขยับเข้าไปปฏักนิลนี่ไม่ตกใจด้วยดูนะครับโอ้โหอาวุธที่ออกแต่ละเม็ดนี่โดยเฉพาะแข้งหนักหน่วงนะครับมีศอกคอยบวกด้วยถั่วเขียวเองเดินเข้าไปนี่ก็ต้องระวังนะครับประมาทไม่ได้เลยเอาทำท่าจะได้ลุ้นหรือเปล่านะครับเดินต่อยท้องต่อยหน้าเบียดเข้าไปตีไม่ถนัดกรรมการธงชัยแยกก่อนครับ
ความพยายามของถั่วเขียวนี่โอ้เต็มร้อยอยู่แล้วครับ ไม่ว่าผลออกมาแพ้หรือชนะสู้ได้หรือไม่ได้แกก็สู้มาทีบกระเด้งไปอีกแล้วครับอ้าวเดินเดินใหม่ แต่ว่าโอ้โหวันนี้ปฏักนิลแกอาวุธมวยแกเยอะครับซ้ายเตะยัดเข้าไปมีแยบด้วยครับ วันนี้ชกยากหมัดมาของถั่วเขียวก็ยังเฉียวไปเฉียวมาครับ
ดูว่า มาชักจะช้าลงไปหน่อยหนึ่งครับถั่วเขียวถ้าเดินช้านี่ครับโอ้โหซ้ายหน้าของปฏักนิลคอยเบรกแล้วก็เคลียงเอาได้ลุ้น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 ถั่วเขียวมาแฟนๆมีเจียวจ้าวมีเจียวจ้าวมาปฏักนิลโอ้โหดูครับแหมแกออกข้างแล้วก็ดีดแข้งซ้ายมีศอกมาขู่อีกครับโอ้ย
เรียกว่าถั่วเขียวนี่เดินสาวหมัดก็ได้ลุ้นนะครับปฏักนิลก็โดนนะครับแต่ว่ามันยังไม่ต่อเนื่องนะครับก็ยังไม่ละความพยายามนะครับถั่วเขียวนี่นะครับโอ้โหเดินต่อยหมัดเสียงเชียร์นี่รออยู่นะครับจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นนะครับปฏักนิลต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับใช้ความใหญ่ ก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับหรือว่าพอไล่ต่อยเข้าไปก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับปฏักนิลนี่มีแข้งมีลูกถีบจุกจิกถั่วเขียวก็ทำท่าจะยอมไปเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังจะมีฮึดเป็นช่วงๆนะครับไม่ยอมง่ายๆนะครับเอาดูนะครับทีมงานก็บอกว่าให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียวแต่ว่ามันทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันปฏักนิลก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งด้วยนะครับออกซ้ายออกขวาไปเรื่อย
เดินไปรับใบให้คะแนน แล้วก็ชูมือไปที่น้ำเงินครับปฏักนิลซินบีมวยไทยครับนี่ครับพี่ชูทางด่วนของเราขึ้นไปรับ สิทธิ์ลักก็คือเจ้าถั่วเขียวเกียรติกำพลครับผู้ชนะฝ่ายน้ำเงินนะครับปฏักนิลซินบีมวยไทย